สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมหรือ Event Secret Stash กันนะซึ่งมันเป็นอีเวนท์ที่มาพร้อมกับ Color Chasing เนาะและเป็นอีเวนท์ที่ทำให้ผมได้รถ Dacia คันข้างหลังนี้เลยนะซึ่งเมื่อก่อนเป็น Dacia ที่หายากมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเข้าใจแล้วแหละว่า <laughs> มันสุ่มออกง่ายมากเพราะผมเห็นคนแบบสุ่มออกเยอะมากเลยนะฮะแต่ก็ตามนั้นแหละ มันก็คงไม่ใช่แค่มีแค่ Dacia แหละเท่าที่ผมคิดนะที่มันแบบ rare ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นของต่างประเทศอะไรเงี้ยเผื่อมันจะมีอย่างอื่นด้วยผมก็เลยอยากจะลองสุ่มต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะมาลองรีเล่นๆสักหน่อยละกันนะและจริงๆแล้วผมก็ซนนะฮะซนไปนิดหนึ่งไปรีไปสักรอบหนึ่งแล้วเลยจริงๆผมอยากรีให้มัน discount ลดเยอะกว่านี้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันน้อยมากเลยนะมันรีได้ปะเนี่ย โอ้โห discount ได้แค่ครั้งเดียว โอ้โหแปลว่า ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน discount แล้วเหรอ เท่าอ่ะยี่สิบถึงแปดสิบได้แค่สามสิบอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เต้าอ่ะ ไอ้นี่ชุดอะไรชุดชมพูอันนี้ผมอยากได้ชุดชมพูสองอันนี้มากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีหรือยัง คือแบบถ้ามันลดเยอะกว่านี้มันจะดีมากเลยแต่แม่งเก็บลดโคตรน้อยเลยโคตรเซ็งเลยนะฮะมันจะยังไม่มีด้วยโอ้โหน่าโดนน่าโดนชุดกวนๆอย่างเงี้ยชอบมาก เอ่ออันนั้นเป็นชุดหมีเหรอหรือชุดอะไรใช่ชุดหมี White bear อันนี้ก็ชุดจรวด ชุดจรวดมาหนึ่งอัน แล้วก็ชุดหมีสักอันก็ได้มั้งได้แหละได้แหละ หาเรื่องปืนโคตรเก่งเลยอ่ะลองรีหน่อยเผื่อมีอะไรน่าสนใจอีก อ๋อแต่ลืมไปว่ามัน refresh ได้แค่วันละสองรอบเท่านั้น ก็ต้องรอก่อนนะฮะ รอไปก่อน รอไปก่อน ได้เดี๋ยวรอเอง อีกตั้งสิบสี่ชั่วโมงได้ได้ดีได้ดี แต่ก่อนที่เราจะไปต่อกับคลิปคลิปนี้นะฮะผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำนะฮะซึ่งเป็นทางด้านของ Top Up Gamer นะฮะซึ่งเป็นเพจเติม ยู ซี ที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้นะฮะบวกกับการที่เขาเติมให้ไวและบริการดีมากๆด้วยนะฮะนอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยนะฮะว่าจะไม่มีการโดนแบนใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะเขาเติมจากทางเว็บ pubg โดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถไว้วางใจได้เลยนะฮะและหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปดูที่เพจได้ก่อนนะฮะที่ Top Up Gamer นะฮะในเพจ Facebook นะฮะหรือถ้าเกิดสนใจและอยากเติมทันทีก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at Top Up Gamer นะฮะอย่าลืมแอดด้วยนะฮะ เอาล่ะอันนี้ก็วันรุ่งขึ้นแล้วนะฮะแล้วผมก็เพิ่งตื่น เมื่อยเมื่อยสุดๆไปเลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ก่อนหน้านี้คือมันจะ reset ทุกเจ็ดโมงเช้าเนาะหรือก็คือทุกวันนั่นแหละฮะ ก็ดูซิว่ามีอะไรบ้างอู้หัวม้า อันนี้ผมก็ยังไม่มีเนี่ย จริงๆชุดขาวผมก็ยังไม่มีแต่ผมไม่เอาดีกว่า อืมโอ้ยชุดอะไรอ่ะอันนี้ดูน่าสนใจไอ้ฟ้าฟ้าเงินเงินเอ๊ะมันเป็นชุดชมพูเอ๊ะ ไม่มีให้ดูเหรอ ไม่มีเลย ลืม อันนี้ดูน่าสนใจมากเลยนะ ผมไม่เคยเห็นเลยหรือว่าผมไม่เคยสังเกตวะ อืม เอาหัวม้าก่อนแล้วกัน เอามาเกณฑ์คนเล่นนะฮะ จริงๆมันก็มีเกลือแล้วแหละ แล้วก็มี พอดีไหมวะ Snow Speedster Set หรอ มาลองที่มาลองอยากเห็นมากเลย อยากเห็นมากเลยแม่งเอ้ยเสียตังค์เยอะจริงๆไหนลองรีสักรอบสิเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจอีก ก็หวังว่าไม่อืม Dacia เหรอ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ อันนี้คือตอน Avenger ป่ะไออันที่สองอะไม่ใช่ Avenger ค่าย Marvel นะฮะคนละอย่างกันนะ Avenger นี่คือผจญภัยนะฮะเซตผจญภัยอ่ะอ๋ออันนี้ Dacia นี้ก็ไม่เคยเห็นนะ แล้วดูน่าสนใจด้วยเหมือนมีลายอะไรด้วย เอ๊ะเดี๋ยวต้องโดนด้วยต้องโดนด้วย แม่งเอ้ยอย่ามาทุกวันเลยนะ อย่ามีอะไรเยอะแยะ อ่า วันนี้ได้อีกรอบหนึ่งแน่แล้วก็จะหมดละ ไม่ใช่รีจะหมดตังค์ผมนี่แหละจะหมดให้ตายแต่อุ้ยชุดอะไรชุดนักแก้มเหรอ แล้วก็ชุดชมพูอีกนิดๆหน่อยๆ อันนี้ไม่สนใจไม่สนใจ แต่สนใจไอ้ชุดนักกล้ามนี่ทำไมมันไม่ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเหมาทั้งทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่เอ้ย มีอย่างวะ ปัวซ้ำมาดิ แต่ผมว่ายังไม่มีอ่ะ ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ บางอย่างในแบบ ในช็อปเมื่อกี้คือแบบผมไม่เคยเห็นเลยนะ คือบางอย่างมันเป็นของแบบเซิร์ฟนอกที่แบบมันมาปล่อยแค่เป็นวันๆนะฮะในเซิร์ฟนี้เนาะ ไม่มีด้วย โอ้โห อ่ะอีกสักชุดหนึ่งก็คงไม่เป็นไรมั้ง ค่าเสียหายผมก็หมดไปเกือบหมื่น ยู ซี นะฮะ กับไอ้เจ้า Secret Stash เนี่ย <laughs> อูซี่ก็อยากไม่มาให้ตายเถอะอะไรครับเนี่ย ไหนดูสิ ค่าเสียหาย กี่ชุดวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าชุด ไม่สี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก skin นะฮะที่ได้มาเดี๋ยวเรามารีวิวทีละ skin ดีกว่าที่ได้มาวันนี้อย่างแรกเลย ชุดจรวด ว้าว ชอบชอบไหนดูสิ <laughs> โคตรเกรียนจริงๆมันมีหัวด้วยนะผมจำได้มันเป็นหัวแบบสามเหลี่ยมอะไรเนี่ยแหละ ผมจำได้ว่ามีหัวด้วย ไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่านะดูแป๊บมันเคยมาให้แบบสุ่มเล่นอยู่นะฮะแต่เหมือนผมจะไม่มีนะ ว่า ต้องรอสุ่มไปเรื่อยๆแล้วแหละต้องมาสุ่มทุกวันอ่ะจริงๆมัน ของมันน่าสนใจมากเลยนะบางอย่างเนี่ยฮะต่อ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 ด้วยชิ้นที่สองนะฮะชุดหมี เย้ White bear set อันนี้น่าจะยังไม่มีหวังว่ายังไม่เออใช่ยังไม่มีดีดี ก็ดูตุ้งติ้งดีนะลองเทียบกับตัวหมีอันหนึ่งเอ๊อยู่ไหนแน่นี่ไง เออก็คล้ายๆกันนะฮะแต่คนละสไตล์แล้วมั้ง อืมไม่มีหาง ก็ดูคล้ายๆก็โอเคโอเคก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะฮะ ก็เฉยๆอ่ะ ในของถัดไปของถัดไป หัวม้าอันนี้หัวม้าคือมันเคยมันก็มีอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่าผมก็อยากได้แหละแต่มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วย ว้าว โอเค ดีดีดีถัดมานะฮะก็คือชุดที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมอยากรู้ว่ามันเงาขนาดไหนอ่ะเพราะเสื้อมันดูเงามากเลย โบ๊ะ เดี๋ยว ในรูปมันดูเงามากเลยนะ หรือว่าต้องปรับกราฟิกวะมันเป็นสีขาววะ โอ้โอเคโอเคมันต้องปรับกราฟิกนิดนึงเนาะมันก็เงาแหละแต่ไม่ได้เงามากนะ อืมก็ไม่แย่ไม่แย่ก็โอเคแต่ถ้ามันเหมือนในรูปกว่านี้นะมันจะดีกว่านี้เยอะถ้ามันเงาเหมือนในรูปเลยดูดิในรูปคือแบบมันออกแบบเงินเงินเลยอะแต่ตัวจริงคือ มันเหมือนกับเสื้อขาวเคลือบด้วยสีเงินเงินนิดนึงอะนะ อืมแล้วก็ Dacia เอออันนี้น่าสนใจอันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะ Floral dacia เหรอ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจไหนดูซิอยู่ไหนเอ่ย อ้อ อ้อ ก็ไม่แย่นะแต่เทียบกับอีกคันไม่ค่อยได้อันนี้มันเปลี่ยนทรงไปเลยไงอันนี้เก๋แล้วสวยด้วย เออจริงๆแต่แต่แต่ แต่อันนี้ก็ดีนะคันนี้คันนี้ถือว่าผมชอบมากเลย มาของชิ้นสุดท้ายละของวันนี้นะฮะ หวังว่าจะยังไม่ยังไม่มีโอเคยังไม่มีสักชุดถือว่าดี ถือว่าดี เออชุดนักล่าก็ดูเกรียนดีนะถ้าเกิดหาหัวดีๆให้มันเลยนะฮะ <laughs> ชุดนักกล้ามมังกร <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะเนี่ย หรือ Power Ranger ใส่นักกล้ามดี ในเจเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้านะสีแต่ ได้อยู่แล้วมั้ง Power Ranger ใส่นักกล้ามนะฮะ <laughs> อะไรเกรียนๆเนี่ยผมชอบชอบเลย ก็โดยรวมถือว่าอีเวนต์นี้ก็ถือว่าดีนะแล้วมันจะดีมากเลยนะสำหรับคนที่ได้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโคตรห่วยเลยนะแล้วก็เปลืองตังค์มากถ้าเกิดได้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมอาจจะประหยัด ได้เป็น สี่ห้าพัน ยู ซี แล้วเนี่ยเผลอๆผม อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ยู ซี ใช้ไปแค่ประมาณ สามสี่พัน เองอะ่ะคือใครได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งโคตรโชคดีเลยแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนคือกลางๆก็ยังได้อะแต่แม่งเอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะสำหรับอีเวนต์นี้ผมชอบด้วย เออเก๋ดีนี่ปรับกราฟิกธรรมดาเหมือนเดิมสิ เฮ้ยกราฟิกธรรมดาก็ยังดูโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้โดยรวมถือว่าไม่แย่นะฮะสำหรับอีเวนต์นี้แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดูดีๆนะฮะเสื้อที่ผมใส่อยู่มาถึงแล้วนะฮะก็คือเสื้อของช่องของผมนั่นเองเนาะก็ ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไง มันเป็นผ้า ผ้าที่เอาไว้ใช้ผ้ากีฬานั่นแหละเขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าที่มันลื่นๆอ่ะไม่รู้สิผมจำไม่ได้แต่ประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าไงดูโอเคป่ะโอเคป่ะ ไม่ใช่ผมใส่ดูโอเคไหมนะแต่หมายถึงเสื้อดูดูเป็นไง ก็อยากเห็น feedback เหมือนกันแหละอันนี้คือยังไม่แน่ใจนะว่าจะเอามาขายหรือเปล่าหรือว่าจะทำอีกตัวหนึ่งเพื่อมาขายแทนนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวรอ feedback จากเพื่อนๆนี่แหละว่าเพื่อนๆคิดว่ามันดูเป็นยังไงนะ อาจจะเอามาแจก supporter ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นก็จะทำอีกล็อตหนึ่งเนาะแต่เป็นล็อตแบบเอาไว้ขายอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอีกแล้วมั้งโอ้สำหรับเพื่อนๆที่แบบถามว่าเออผมไต่คอนถึงไหนแล้วนะฮะตอนนี้ดูโอผมก็คาวแล้วนะฮะใช่เพิ่งข่าวนะฮะเพิ่งมาเล่นนะฮะผมเล่นไปแค่กี่ตาเองร้อยเก้าตาแหละประมาณเนี้ย ไต่ท้ายซีซั่นตรงนี้แหละจะลำบากลำบากหน่อยนะฮะแต่ก็ยังทันนะผมคิดว่ายังทันอยู่ แล้วก็จะไต่ให้สุดนะฮะ ยังไงก็ต้องคอนผมจะพยายามคอนให้ได้ ตอนนี้คอนน่าจะประมาณ ห้าพันหรือไม่ก็เกือบเกือบห้าพันประมาณสี่พันแปด สี่พันเก้านะให้ผมเดาประมาณนั้นแหละ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรจะถามหรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะฮะใต้คลิปนี้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรนะเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากก็ดูที่ใต้ description นะฮะมีหมดทุกอย่างเลยนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้แล้วก็ detail ของช่องแล้วก็เว็บแล้วก็เพจแล้ว blah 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 อีกมากมายนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยฝากกระทืบไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ผมด้วยนะฮะช่วงนี้คน subscribe น้อยมากเลยเศร้าอะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ